ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูมาชมนะครับ การรีดสโลปเก็บงานนะพี่น้อง อันนี้ผมก็จะรีดสโลปเก็บงาน นิดหน่อยนะครับ พอดีว่าเมื่อเช้าฝนตกครับ ต้องรีบเก็บก่อนนะพี่น้องนะ คลองก็ยังไม่ได้ขุดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โคกหนองนาโมเดล ของพชนะพี่น้อง งานพชครับ งานตัวนี้3ไร่นะครับ แต่เท่าที่เคยเห็นเขา แบบตัวก่อนๆนะครับ ที่ขุดมานะครับ ก็ ไม่เห็นว่าสระจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแปลนแบบใหม่นะครับสระลูกนี้จะใหญ่มากครับพี่น้อง ก็จะมี คันกั้นน้ำ อยู่ข้างล่างนะครับ ที่เราไม่ได้เอาออกนะครับ อันนั้นก็สูงประมาณ10เซนนะพี่น้อง สูงประมาณ10เซนครับ แต่ว่าเราขุดเผื่อไว้แล้วนะครับ ขุดเผื่อไว้หมดแล้วนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้ามีปัญหาแค่นั้นก็เกินไปแล้วครับ นี่เราก็สโลปเก็บงานรอบเลยนะครับ ทั้งหมด แต่ผมเห็นว่าหลายๆทีมเขาก็ไม่ค่อยได้รีดแบบนี้นะครับ แต่ผม จะรีดให้ทุกงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะงานเอกชนงานพช ก็จะรีดให้หมดเลยนะครับ บางคันก็ปัดให้เรียบให้นะครับ โอ้ นี่ปลูกของได้เยอะมากเลยนะนี่ ดูครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับ โอ้ย ฝนตกแต่เช้าเลยครับ นี่เพิ่งเริ่มมีแดดออกนะครับ นี่หลังคันเราก็เก็บให้ทั้งหมดเลยนะครับ รีดให้หมดเลยครับ กันดินพังนะพี่น้อง กันดินไหลลงบ่อนะครับ นี่ปลูกหญ้าแฝกสบายๆ เลยครับนี่ หลังคันก็เก็บให้นะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นเราเก็บทีหลังนะครับ เก็บไปนี่ก่อนนะครับ คลองก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็จะทำการขุดคลองนะครับ หลังจากเก็บสโลปเสร็จนะครับ นี่นะพี่น้อง คร่าวๆ ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องเอิด สายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ